สวัสดีค่ะเพื่อนๆแบบก๊อปก๊อปนะคะ พาเพื่อนๆมาล่องใต้นะคะ คราวนี้มาไกลเลยเนื่องจากว่าก๊อปได้มีโอกาสไปสักการะ พระนะคะที่วัดเจดีย์นะคะ แล้วก็ได้ไปไหว้ตะไคร่นะคะ เพื่อไม่ให้ อยากอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมทัศนียภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ สิชลนะคะ สถานที่ที่ก๊อฟจะพามานะคะ เป็น coffee ที่อยู่บนเขานะคะ สวยมากเลย เพราะว่าเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชแนะนำมาว่าถ้ามาที่สิชลนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือร้าน Moon Coffee and Roti นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ ว่าวิวเนี่ยหลักร้อยร้านเนี่ยจะสวยงามมากมากขนาดไหนนะคะ สวัสดีเข้าไปเลยค่ะ มาถึงบรรยากาศภายในร้าน The Moon Coffee and Roti นะคะ วันนี้ ก๊อฟแล้วก็แล้วก็พี่จุ๋มนะคะได้สั่งเครื่องดื่มนะคะก๊อฟอยากทานโอเลี้ยง แล้วก็สั่งร้านนี้ทีเด็ดของเขาก็คือโรตีนะคะ สั่งโรตีแบบธรรมดาแล้วก็ โรตีที่เป็น recommend ของทางร้านมาทาน เดี๋ยวพอได้เครื่องดื่มแล้วก็โรตีเนี่ยก๊อฟก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศด้านล่างนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนค่ะ แบบก๊อฟก๊อฟพาไปค่ะ ลงมานะคะก็คือบรรยากาศแบบ ว้าวว้าวมากเลยอะค่ะ แล้วก็ เออก็นานแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เพื่อนแต่งงานเมื่อสิบ สิบกว่าปีที่แล้วนี่ก็มีโอกาสได้มา แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าอยากอยากให้แบบว่ามาที่ร้านนี้นะคะ ส่งไลน์ส่งข้อความมาก็ต้องขอบคุณ เพื่อนนะคะ คุณสมคิดน่ารักมากเลย ตอนนี้เราได้เครื่องดื่มแล้วนะคะโบบูมูนนะคะ เป็น signature ของทางร้านเลยนะคะ เดี๋ยวชิมเลย อืม ชื่นใจมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ โรตี charcoal อัญชันนะคะ ต้องชิมค่ะ อ่าก็ก็ไม่ค่อยถนัด charcoal เท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากลองนะคะ เห็นเขาว่าอร่อยมากอะค่ะ จิ้มนมหน่อย ขออนุญาตใช้มือนะคะ อือหือ กรอบค่ะ แล้วก็มีความหอม ของโรตีนะคะ อืม เหมาะแก่การมาพักผ่อนมากนะคะ ถ้าเกิดใครว่างจากที่ทำงานหรือว่าอยากจะพาครอบครัวมานะคะ มารีแลกซ์นะคะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอสิชลนะคะ ร้าน Moon Coffee นี่ถือเป็น ทางเลือกที่ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็เงียบสงบนะคะ ภายในร้านนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง มีที่นั่งให้หลบมุมสบาย ถ้ามีหนังสือสักเล่มนี้นั่งอ่านนี่ก็จะดีมากเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมง สิบโมงเช้านะคะ ก็ไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็โชคดีมากเลยค่ะ วันนี้ฝนไม่ตก เพราะว่าเมื่อวานฝนฝนตกนะคะ ก็แบบก๊อปก๊อปก็ อยากให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขนะคะ แล้วก็เมืองไทยของเรามีที่ที่สวยงามมากมายเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก๊อฟก็จะ เอ่อขอเพื่อนๆทานโรตีอร่อยๆนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มเย็นชื่นใจ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศภายในร้านนะคะ ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยว เอ่อสักพักหนึ่งก๊อฟก็ต้องนั่งเครื่องกลับไปกรุงเทพแล้ว วันนี้แบบก๊อฟก๊อฟขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ